ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็มาพบกับการ reaction อีมินาสกายนานิจ้ะ <laughs> ว้ายลูกชายฉันมาอีกแล้วลูกชายฉันอ่าได้ออกรายการคู่กันแล้วจ้า คือพอฉันเห็นคลิปนี้นะฉันรีบมา react เลยค่ะคุณพี่มัมมี่ปลื้มปริ่มใจมาก เพราะว่ายังไงโอ้ยไม่ได้เห็นลูกชายมานานเกิน โอ้ยซีรีส์ก็จบไปแล้ว แต่ก็ยังดีที่เขาได้ออกรายการด้วยกันนะคะ ก็คือรายการ Peak Trip with Win Mick นะ อี พี ห้า ของวินเวทวินกับเยมิก เป็นชื่อตอนว่าอีมินาจงช่วยสกายนานิจากเขาวงกต มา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 ดูกันดีกว่าว่าความน่ารักของทั้งสองคนจะเป็นอย่างไรนะคะ และประเด็นฉันไม่เคยดูรายการนี้ของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ด้วย โอเค เดี๋ยวจะเป็นครั้งแรก มา
ตอน เอฟ โฟร์ เนี่ยคุณนานีเขาถือว่าเป็นคนเท่หรือเป็นคนน่ารัก
เป็นคนเท่ แต่พออยู่กับสกายนี่นานิดูน่ารักขึ้นนะ ไม่ทำไมความเท่เราลดลง
วันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากคู่นานิ เอาทำไมครับ ก็ไปเชียงใหม่อะไปบ้านเขาอะเขายังไม่รู้ทางบ้านตัวเอง
เธอไปบ้านเขาได้หรอสกาย
ครับผม แล้วผมด้วยครับคุณสกาย ทางนี้ทางนี้
อืม มาละ อืม
MU-X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะไม่ได้อยู่แค่ในกรุงเทพครับเอ๊เราจะไปต่างจังหวัดกัน
ใช่
ซึ่งเราจะไปไหนครับมิก
เราจะไปเขาใหญ่ครับ
แล้วเราจะไม่ไปแบบธรรมดา
อ่ะ
เพราะว่าวันนี้เราจะมีบทสวดระหว่างทาง
บทสวดอะไร
อ๋อ
มา
อนันตปัจเย
ใจเย็นไม่ใช่
เฮ้ย
เออดีเนาะเตรียมมุกกันมาน่ารัก
บทสวดนี้บอกเลยว่าตอนนี้
บทสวดนี้คืออะไร
ตอนนี้เป็นไวรัลมากนั่นคืออิมินาสกายนานี้ครับ
เย้
เออ
เฮ้ยแต่ชื่อมันเข้ามากเลยนะคือแบบคน
อืม มันพอดี
คนคิดได้นี่แบบเก่งมากเก่งมาก
คนคิดเก่งมากใช่ อยากเห็นมาก
คือแบบเฮ้ยตอนแรกใครคิดว่าทำไมมันแบบคล้องจองมากขนาดนี้ เออแต่มันมันก็ไวรัลมากแบบคนมันติดไปเลย
แล้วมัน
ผมแบบดูมา feedback high school มานี่โอ้โห ไม่ธรรมดานะ เรื่องยังไม่ทันจบนี่เขามีเรื่องใหม่แล้วนะ เรื่องใหม่ชื่ออูใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงเรื่องใหม่นี่เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
ผม
เป็นเพื่อนเหมือนเหมือนเดิมไหมเป็นเพื่อน
เป็นมิตรภาพเหมือนเดิม
เป็นมิตรภาพ แต่ว่านี่เป็นคนที่แบบไม่รู้จักกันมาก่อนเลย เพิ่งมาเจอกันเพราะว่าโชคชะตา
โชคชะตาแบบตัวละครของสกายเนี่ยก็จะมีพลังวิเศษ
ก็น่าจะโรแมนติก
ซึ่งจะไปสู้กับอาจิน
เฮ้ยแล้วเข้ามาหมุนแหวนอะไรวะเนี่ย
ซีซั่นสองเหรอ
ก็ตัวละครสกายก็จะมีพลังพิเศษส่วนตัวผมเองก็จะเป็นคนปกติธรรมดาที่มีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้แบบนั่นแหละมีโชคชะตาต้องมาเจอแล้วแบบเหมือนผ่านเรื่องราวอะไรไปด้วยกัน
อ๋อ
อ่ะก็มิตรภาพแบบโรแมนติก
เหมือนแบบ ต้องมาเติมเต็มกันแล้วกัน
แต่ว่ายังทุกอย่างก็อยู่ในช่วง develop เนาะยังแบบยังไม่พัฒนายังไม่เสร็จอ่ะน้องน้องมิกล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับผมอยากเป็นพิธีกร
ซีรีส์เรื่อง
ซีรีส์เรื่องใหม่
ซีรีส์เรื่องใหม่
ถ่ายเป็นไงบ้าง
ก็ดูเดือดนะ
ถ่ายจบแล้วนี่ถ่ายจะจบ
ชั่นเหรอ
ได้ดูจริงไหมเนี่ย
อ้าวก็น้องเขาบอกดุเดือด
ดูเดือดหมายถึงว่าก็แอบหนักอยู่นิดนึงเหมือนกัน
แล้วมีพี่วินได้ให้คำแนะนำอะไรไหม
ก็ก็ไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรหรอก
ก็คือก็คือกูดูแย่ทุกครั้งอะที่เวลาน้องตอบ
อันนี้จริง อันนี้จริงมากเลยตอนนี้
ไม่เพราะว่าอยากให้อยากให้เจอเองมากกว่า
เป็นประสบการณ์ที่ดีแบบหมายถึงว่าให้เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์เองเก่งเก่ง
เฮ้ยเราเลี้ยวนี่เปล่า
ใช่ครับ
อ่ะเนี่ยถามคุณวินเลยอะตอนตอน เอฟ โฟร์ เนี่ยคุณนานีเขาถือว่าเป็นคนเท่หรือเป็นคนน่ารัก
เป็นคนเท่
เห็นไหมล่ะ
ตอนนี้โฟรู้สึกว่าคุณนานีอย่างเท่เลยนะ
หน้าตาหรือนิสัยครับ
หน้าตาหน้าตานิสัยเป็นคนน่ารักแต่พออยู่กับสกายนี่นานีดูน่ารักขึ้นนะไม่ทำไมความเท่เราลดลงเอาจริงๆหมายถึงว่าแบบก่อนหน้านี้เรา feel แบบ
ไม่รู้มันหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ อย่างมันทำให้แบบเป็นไปเองด้วยด้วยอะไรไม่รู้แบบตอบไม่ถูกจริงมันเป็นไปด้วยอัตโนมัติโดยที่ที่ไม่ได้ตั้งใจเลยอะไรมันเป็นไปเองแบบเนาะไม่ได้ไม่ได้มาคิดไม่ได้มา
หรือว่าตอนตอน เอฟ โฟร์ คุณต้องแบบเป็นภาวะผู้นำว่าคุณแบบเป็นพี่คนโตป่ะ
มันก็เป็นไปเองของมันแล้วพอตอนนี้มันก็เหมือนออกมาแบบมาอยู่แบบนี้มันก็เป็นอีกแบบนึงตอบยากจริงแต่รู้ตัวเองตลอดว่าเท่
พูดมาทั้งหมดเพื่อประโยชน์
ทั้งหมดเพื่อประโยชน์เนี้ยจริง
เออน้องวินครับมันมันเดินทางอีกไกลไหมครับพอดีพี่แบบโอ้พี่นั่งรถมันสบายเกินจะหลับ
โอ้ยหลับเลยเหรอ
อย่าเพิ่ง
สบายเลยใช่ไหม
เบาะนั่งตอนสองตอนสามมันจะนอนสบายปรับราบได้เนี่ยอย่าเพิ่งหลับครับ อยู่คุยกันก่อนครับ
แล้วข้างหลังมันเต็มด้วยพี่เรามากันสี่คนเนี่ยกระเป๋าเราแบกกันมา
แน่นเลยใช่
เหมือนยกบ้านมาทั้งหลังอะพี่
ยกบ้านเลยเหรอ
แต่ว่าขนาดที่เราเนี่ยแบกสัมภาระกันมาเยอะขนาดนี้เนี่ยแต่ว่าสามารถเก็บทั้งหมดได้อย่างสบายๆเลยนะครับเพราะว่าที่ด้านหลังใส่สัมภาระได้เยอะมาก
นี่จริงๆผมกับสกายตัวใหญ่นะแล้วนั่งนั่งกันยังเหลือๆคิดดูเถอะ
นี่แขกขาเลย
นี่ข้างหน้ายังนั่งได้อีกสามคนอะเยอะจัง
ซึ่งเกมวันนี้น่าตื่นเต้นมากเดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมและเกมอะไรเล่นกัน
อืม
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะคะที่ทำให้เกิดอิมินาสกายนานิขึ้นเนาะ I love สปอนเซอร์ค่ะอีซูซุ
อ่า welcome to เขาใหญ่นะคะ วันนี้วันนี้คนเยอะมากมายเลยนะคะ คุณวิน คุณมิกคุณสกาย คุณนานินะคะ วันนี้บนรถสนุกสนานนะคะ ระหว่างทางเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับ นั่งสบายมากเกือบหลับเลยเบาะนิ่มเกิน
นิ่มจริงไหมเนี่ย
นิ่มจริง
เสียงมันดูไม่นิ่มเลย นิ่มจริงนะโอเค
นิ่มจริง
จริงสกายเป็นไงคะนิ่มไหม
ครับนิ่มครับ
นิ่มสบาย
นี่เกือบหลับ
อ่ะก็ใส่ชุดยืดคล้ายๆกันเลยเนาะ
เรา ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปลอดภัยหายห่วงครับผมเพราะเราขับ MU-X The Next Peak รุ่นตัวท็อปนะครับ อาร์ เอส เขามีระบบ เอ ดี เอ เอส ใหม่ล่าสุดนะครับ กล้องหน้าคู่พร้อมเรดาร์สองจุด แล้วก็เซ็นเซอร์ แปด จุดรอบคันเลยครับ
ครับ แล้วก็ขับไกลๆแบบนี้ เรื่องเครื่องยนต์ก็สำคัญนะครับ MU-X เขามีเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดครับพละกำลังสูงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมัน ขับต่างจังหวัดเนี่ยเร่งแซงแรงดีไม่มีตกเลยครับ
ถ้าพูดถึงความแรงเนี่ยต้องบอกว่าขับสนุกมากๆ เพราะจริงๆเนี่ยผมได้มีโอกาสไปขับในสนามแข่งเลย เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ไปขับในสนามแข่งบุรีรัมย์นะครับ
คู่ยสกายนานี้อ่ะ
โอ้ผมอยากลองบ้างเลยอะรถสีเทานี่เท่
ใช่ไหม
เท่มากเมื่อกี้ที่ผมบอกคุณเนี่ยพอรถสีเทาแล้วโอ้โหหน้าตาดูเท่ขึ้นมาเลย
ขับมาปลอดภัยขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปเจอสิ่งที่ไม่ค่อยจะปลอดภัยดีกว่าด้านในพอไหมคะ
ไม่ค่อยพอเท่าไหร่เลย
พร้อมก็ได้
ไม่มีอะไรแกล้งข้างในใช่ไหม
ไม่มีไม่มี แต่อยากรู้แล้ว เชิญด้านในได้เลยค่ะ
โอ้ยเขาวงกตเด้ นี่เท่มาก
นี่นะคะคือพีทเมสนะคะ เขาวงกตที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุด
เฮ้ย
ใหญ่ที่สุด เฮ้ย หาทางออกยากที่สุด
เฮ้ย
หล่อที่สุด นี่คุณคะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่น
ครับ
เพราะว่าทีมงานของดิฉันน่ะไปซ้อมกันมาเมื่อวาน
ครับครับ
เพิ่งได้ออกมาเมื่อเช้านี้เอง
โอ้
มันยากจริงๆแต่ว่าไม่ต้องห่วง ด้านในเนี่ยมีตัวช่วยของพวกคุณมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอแมงป่องอะไรคือช่วยคุณเต็มที่
ช่วย
ไม่มี ไม่มี
รายการนี้จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย
คุณคิดว่าเท่าที่เห็นเนี่ยเท่าที่มองคิดว่ามันยากไหม
คือผมว่าอย่างเขาวงกตที่เนี่ยดิวเล่นไม่ได้นะเพราะดิวโกง
สูงเกิน
คือดิวเจอทางออกเลย
เคยไปเขาวงกตกันมาก่อนไหมอ่ะน้องมีเคยไหมเล่น
ยังเลยครับทั้งชีวิตนี้ไม่เคยเลยครับ เคยแต่ดูหนังอะไรนะ
Maze Runner
เออใช่ The Maze Runner
ผมเคยตอนประถมฝังใจเลยอะตอนนั้นไปเข้าค่ายลูกเสือใช่ที่ที่ไม่ค่อยถูกใจกับเขาวงกตเพราะว่าตอนนั้นกลัวแหละแล้ววิ่งหาทางออก แล้วไปเจอเพื่อนวิ่งถือไม้พองมา จิ้มตาปุ้งเลย
ในเขาวงกต
ใช่มันตกใจกลัวไม่คือกลัวแบบกลัวเจออะไรแปลกๆไง
ซึ่งวันนี้ก็มีไม้พองอยู่
ให้ถึง
สามงามที่เป็นสามงาม
สกายเคยไหม
ไม่เคยครับ วันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากพูดนะนี้
ทำไม
แล้วมาคู่กัน
ก็ไปเชียงใหม่อะไปบ้านเขาอ่ะเขายังไม่รู้ทางบ้านตัวเองเลย ก็เลย
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมรีบไปวิ่งหาทางออกให้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมแล้วเดี๋ยวผมวิ่งกลับมา
แล้วสกายถือไม้พองรออยู่
อะไรที่ท้าทายที่สุดในเขาวงกต
ผมว่าน่าเป็นความจำเราต้องจำว่าทางนี้เราไปมาแล้วแล้วมันตันแล้วเราก็ไม่ไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีเทคนิคไหมว่าถ้าเออจะจำจำจากอะไร
เราจะต้องทำสัญลักษณ์ mark ไว้อะไร
ว่ามาแล้ว
วันนี้ค่ะ เราจะเล่นกันเป็นคู่ คุณสกายคุณนานิคู่กัน
ถูกต้อง
เอาเลย คุณวินกับคุณมีคู่กันอ่ะเดี๋ยวเอาคุณวินคุณมิกยืนข้างกันเลยอ่ะน้องมิก
ได้ครับ
เกม ช่วยเขาจากเขา แต่ละคู่จะมีหนึ่งคนเป็นตัวประกันเข้าไปซ่อนด้านใน อีกหนึ่งคนจะต้องเข้าไปตามหาคู่ของตัวเองให้เจอนำกุญแจไปเปิดกล่องคำใบ้และหาทางออกจากเขาวงกตให้ได้ คู่ไหนออกมาได้ก่อนเป็นผู้ชนะ
ชนะเราได้อะไร
ชนะได้ความภาคภูมิใจ
ในสคริปต์เขียนว่าได้รถกลับบ้านด้วย
ได้รถกลับบ้านด้วยอ่ะทาง
มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยวเราจะเป่งฉุบกันว่า
ใครเริ่มก่อน
จะได้เลือกกล่องคำใบ้เป็นกล่องไหน ตัวแทนเป่งฉุบกันเลย
คุณอันนี้
มาหนึ่งสองสามคุณแพ้จบ คุณวินชนะครับ
จะได้อะไร
คุณวินคะ
ได้เลือกกล่องใช่ไหมครับ
มีกล่องอยู่หนึ่งและสองคุณวินเลือกกล่องไหนดีคะ
เอาหนึ่งแล้วกัน
ใครจะเป็นตัวประกันด้านในคะทางฝั่งคุณสกาย
จะไปถูกไหม
ผมเป็นผมเป็นได้เลย
อ่ะได้เลยผมเป็นคนหาก็ได้
อ่าแต่ว่าคุณอันนี้ความจำคือเป็นเลิศแล้วตอนนี้ คุณวินคุณมิกคะใครจะเป็นตัวประกันด้านในคะ
เดี๋ยวผมดีกว่าผมเป็นตัวประกัน
ตัวประกันอยู่ด้านใน
ตัวประกัน
ให้น้องตามหา
เอาเลย มาเวงขี้เกียจ
ใช่ไหม
คุณมิกก็ต้องไปตามหาพี่วินนะ
ครับ
ซึ่งมั่นใจอยู่แล้วเรื่องความจำเรา
แน่นอนครับ
แน่นอนอยู่แล้ว โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ
คนตามหามันเหนื่อยอ่ะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว
ไปค่ะนานี้ไปค่ะเยมิกไป แล้วไปด้วยกันอะนะ
เออ
อันนี้ทางแยกขอพร
งานได้เยอะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเอาเอาให้ขอให้เจอก่อนดีกว่าขอให้เจอ
ขอให้เจอ
เพื่อนเลยนะครับ
คงถึงทางที่เราต้องจากลากันแล้ว
ขอให้โชคดีนะ
ขอให้โชคดีครับ
อ่ะเขาแยกกัน
ซ้ายโอเค
ตอนนี้มีอยู่ทางเดียวนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินตามทางไปก่อน
ชีวิตดีนะมีพี่ตากล้องด้วยผมกลัวคุณสกายจะไปอยู่ไหน
อ่ะ
โอเคเรามาถึงทางแยกอีกแล้วนะครับ เราต้อง เราต้องเลือกแล้วล่ะ งั้นเราใช้ขวาและซ้ายดีเหมือนเดิมดีกว่า
เออ ฉันว่าเดี๋ยวมาเจอกันแน่เลยอ่ะ
ตกใจ ตกใจ
เจอกันครับ
เอ้าทำไงอ่ะ
อุ้ยอย่างนี้เราก็ไปทางนู้นเลย
ไอ้ผมก็ไปทางนู้น
โอเค
เชื่อผม
แปลว่าตะกี้ผิดพลาด
หรือว่าเราหาทางออกก่อนดีแล้วเรา แล้วเราค่อยกลับมา
อันนี้คือเราออกเลยได้นะ
สกาย
พี่วิน
เฮ้ยนี่
เดี๋ยวยังสกายชิลมาก
สะพานแดงสะพานแดง
สะพานแดง
เฮ้ยทำไมทำไมมันเดินกลับมามันวนๆกลับมาที่เดิม
เร็วหรือเปล่า
โอ้ยสบายมากคู่เนี้ย ยังสกายเหมือนมาปิกนิกอะ เหมือนมาอาบแดดชิลๆเนาะปล่อยให้เยนานี้เนี่ยหาไปก่อน
พี่ว่าตอนเนี้ยพวกเราพวกเราต้องหาสะพานละ
เริ่มละ
เริ่มจะเจอแล้วครับ
เริ่มหนักแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเดินวน
เหมือนเวียนหัวแล้วตอนนี้เฮ้ยนี่
เดโน่เขาบอกอะไรเราไหมตรงนี้ไม่น่าบอกตรงนี้น่าจะขอความช่วยเหลือ เอ้ยทางนี้มีธงน้องมิกนี่นี่ไปทางนี้เอ๊ะ
กลับมาที่เดิมตอนนี้กลับมาที่เดิมครับ
พี่วินมิกพี่วิน
อันนี้น่าถูกแล้วอันนี้มันมาแล้ว
ว่ามันไปผิดทางอะมันดูแบบว่าเสียงเสียงห่างไปเรื่อย
สกาย
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว
เห็นสะพานแดงยัง
ออกรูนี้ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยนี่มาแล้ว
ใกล้แล้ว
เฮ้ยเกมนี้มันง่ายอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะยากกว่านี้แต่มันง่ายอ่ะชิลมากเลย
อ้าวไป
นี่เรา
เจอสะพานแดงแล้ว
สะพานนี้เนี่ยมันจะเห็นทุกอย่างจากมุมสูง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
มาลงมา
ลงมาเนี่ย
เย็นอันนี้พบความสุข
เห็นมุมสูง
ทางไหน
อันนี้เลย
เจอแล้วทุกคนเราจะได้เจอแล้ว
ทำไมเข้ามาพร้อมกัน เออมันรวมทีมกันจริงว่ะ
วิ่งเหรอเราทำเกมเราต้องพาสกายหนีออกไปก่อนเราจะได้ชนะ เอ้ยเจอแล้ว จ้า ขวาตัวสกายครับ
มาแล้วครับ
ไปครับ
อ่ะ
ปิดก่อน
ไปครับ
ครับผม
เออเปิดคำใบ้แล้วครับ
เอ๊ะ
คำใบ้คือแผนที่เหรอ
อ๋อได้ได้ได้เป็นแผนที่
ดูคำใบ้กันครับ
สิทธิ์ในการโทรขอความช่วยเหลือจากทีมงานได้หนึ่งนาที
อ๋อเนี่ยเหรอนี่คืออันนี้บอกว่าดีกว่าเหรอ
ผมอ่านเกมขาดแล้วผมไม่บอกคุณหรอก ไปครับคุณสกาย
ไปครับ
ทำไปนะ เรา
อ่ะ
อย่าวิ
ไป เขาบอกให้มองหารูปรูปรูปปั้นนะครับรูปปั้นจะชี้ไปสู่ทางออก
ทางนี้ครับ
อ่าต้องหาทางออกกันอีก
ขวาขวาไปเลย
เฮ้ยเขาเอาจริงแล้วอ่ะ
ไม่สนเลย
ไปค่ะ
อันนี้เราเดินมาสู่
เกมนี้เราจะไม่แพ้
ตึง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 
เราจะไม่แพ้ครับ
ใครจะชนะเนี่ย
นี้ผมเก่งมากสิทธิ์ความช่วยเหลือไม่ต้องช่วย
เฮ้ยมาแล้วบอกใครว่าไปฝั่งนี้จริงด้วยไปแล้ว
สกายเราแยกกันหาคนทางออกคนทาง
เออ
แล้วจะกลับมาเจอไหม
เออว่ะไปทางนู้นก็ได้
ไปไปไป
พุ่งออกมา
อืม
รอด้วย
เฮ้ยผมมาถูกแล้ว ผมมาถูกทางแล้ว
รอด้วยครับ
เล่นจริงจังมากนะ การแข่งขันเนี่ย ต้องสู้ต้องจริงจัง
นี่นี่ใช่ทางออก
เฮ้ยเจอแล้ว
นี่นี่เอาด้วย
ถึงแล้วนี่
เอ้ย
นี่ด้วยมันสมองอันฉลาดหลักแหลมของสกายและนานีทำให้พวกเราสามารถทำลาย World Record เป็น Guinness World Record นะครับ ของประเทศไทย แต่นี่อยู่ไหนวะ
โอ้ยตลกธรรมชาติเกิน เอาเอามาเจอกัน
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทางทางนี้ทางนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
ไม่อันนี้มันหลอกอันนี้มันหลอก
เกิดอะไรขึ้น ข้างในเกิดอะไรขึ้น
ก็หนูวิ่งมาไม่รอนานี้เลยอะลูก
ใครมาขัดขวางเพื่อนผมเพื่อนผมเป็นไร เฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะมึงไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ตายละคู่คุณอยู่ไหนล่ะคะเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยจัง
อ่าเอาละค่ะแสดงความยินดีด้วยออกมาถึงทางออกจนได้นะคะ
อย่าง
ถือว่ายากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเนาะ
Easy ถ้าเป็นเกมก็เป็นระดับ beginner
โอ้ย
อันนี้นึกว่าไม่ได้เล่นเกมนึกว่าเดินเล่น
โอ้ยแต่ว่าเสียงหอบนี่คืออะไร เป็นยังไงด้านในมันมีตัวช่วยอะไรทำให้คุณมาถึงทางออกได้ไวขนาดนี้
ผมว่าตัวช่วยน่าจะเป็นตัวเองเนี่ยแหละครับ
คือตอนแรกนั่งคุยกับสกายเออเกมอย่างเงี้ยเรามาแบบเป็น tag team อยู่ทีมเดียวกันดีกว่ามั้ยแม่เรารวมทีมกันเนาะเออได้ก็เราช่วยกันหาทางออกได้ไหมเราอยากแข่งกันเลย
เออ
ปุ๊บพอน้องกับพี่นานิมาถึงปุ๊บสกายนั้นวิ่งหนีโอ้โหเราก็เลยยังไม่ทันดูแผนที่เลยอ่ะ
ก็เห็นเขามีตัวช่วยแล้วโอ้โหสบายแล้ว
เปรียบไงเนาะ
เออคุณนานิ
ครับ
ไปไหนมาทำไมคุณสกายเขามาถึงก่อนเลย คุณไปไหนมา
มันมีจังหวะเหนื่อยครับ แล้วผมก็เลยเดินเล่น แต่ผมคิดว่าสบายแล้วแหละเดินออกแล้ว แล้วผมก็เดินไปมาแล้วก็เจอวินกับน้องมิกพอดีก็เลย เลยรีบกั้นเขา แต่จังหวะกั้นนะผมแบบหลงทาง
กั้นเองหลงเอง
กั้นเองแล้วพากันไปทางตันแล้วผมไม่มั่นใจแล้วก็ลืมว่ามันเข้าซอยไหนอะไรเงี้ยก็
โอ้
หันหันไปอีกทีคือหายไปแล้ว
คุณสกายมาถึงก่อนนะคะ แต่คู่ที่มาถึงพร้อมกันก็คือคุณมิกและก็คุณวินแสดงความยินดีด้วยคุณผู้ชนะนะคะ
อ่ะ
โอ้โห คุณสกายและคุณอานีค่ะ บทลงโทษของเราเนี่ย คุณคิดว่าเป็นอะไร
ใส่หมวกทำสวนครับ
เฮ้ยรู้ได้ยังไงอ่ะ
ผมทำการบ้านมา
โอเค อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณสกายคุณอานีโดนโทษนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดทำโทษกันดีกว่าค่ะ
อ่ะดีค่ะ อ่ะ
งงวะล่ะ
งง
งงอะดิ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ยังไงนะ
ทางมาทาง
นี้ยังไงมันต้องผ่านตรงนี้ เออ
แต่ฉันไม่เห็นเธอสองคนเลย งง
เราเราไปอีกทางไง
อ้าวปรับตกปรับตก
ข้ามสะพานปุ๊บลงมา
อ้อมเลย
เขาดูดูว่าไปทางทางเดิมไม่ทางเดิมมีทางหลัง ดิ
Breaking news นะคะ breaking news นะคะ
พบความผิดปกติของวินมิกที่ไม่ได้ผ่านตามเส้นทางหรอการตรวจโอ้
ตอนนี้นะคะคุณคะ
คือเหมือนไปมุดอะไรมาไม่รู้อ่ะ
ผมแม่งแบบต้นไม้
เกิดเหตุขึ้นแล้วคุณ
ทำไมอ่ะ
เกือบจะคัดอยู่แล้ว คุณสกายและคุณอานีค่ะดิฉันมีเรื่องน่ายินดีจะแจ้งให้คุณทราบ เนื่องจากคุณวินเนี่ยนะคะเขาวงกตของเราเนี่ย มันก็มีทางที่มันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันต้องมาทางไหนอะไรอย่างไรนะคะดิฉันมีทีมงานที่โอบล้อมอยู่มากมาย
อ่ะ
แต่มันมีทางที่คุณ
แต่ไม่น่าเชื่อทีมงานหาผมไม่เจอ
ว้ายหรือว่าคุณไม่ได้มาตามกฎกติกาของทางเขาวงกต
มันมีกฎด้วยเหรอฮะเริ่มรายการเราไม่ได้พูดถึงกฎ
อธิบายหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นคุณมาทางไหนยังไง
ไม่คือผมกางแผนที่เสร็จ
กางแผนที่แล้ว
ผมอ้ำอึ้งว่าสองคนนี้เขาทิ้งผมไปแล้ว
ค่ะ
ผมก็เลยทำยังไงถึงเราจะแบบตามพวกเขาทันดี
โอ้ย
เราก็เลยกางแผนที่เลยเรามองว่าจุดทางอ่อนทางไหนปุ๊บเราตัดตรง
ตัดตรงเลยตรงเลย
หรอ ไหนดูสิ
มันเป็นทางตันว่ะอ๋อมันตันนี่
เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มันมีสวนสัตว์นะฮะ
คือถ้ามันทะลุตรงนี้ไปได้เนี่ยจบมากเลยนะ เนี่ย
โอ้อ๋อเหรอว่าแล้วทำไมถึงเร็วจัง นี่
ไม่ได้
มาค่ะ
เนี่ยคือ
ช่องทางธรรมชาติไปค่ะ
เนี่ยนี่เชื่อดีทางเนี้ย
ซึ่งคุณคุณมิกพยายามห้ามแล้วไหมหรือว่า
น่าจะเข้าร่วมดูจากข้างหลัง
ยังติดที่หัว
ติดเต็มเลยครับใบไม้
ขออนุญาตหันหลังนิดนึงได้ไหมคะมีอะไรอยู่ที่หลัง
แอบปัดตกไปแล้วครับอันนี้เขียวมาก
เขียว
นะคะ แต่หลักฐานสำคัญที่คุณมุดมานะคุณวินขออนุญาตหันหลังให้นิดนึงค่ะ
ครับ
บริเวณหัวของคุณ
อุ้ย
นี่นะครับ
นี่นะคะหลักฐานว่ามันมีความยุติธรรมอยู่
มันต้นไม้มันเยอะ
ใบไม้ร่วง
โอ้โห
ตัดสินสูงสุดจากคณะกรรมการนะคะเนื่องจากว่า
อัยการไหมเนี่ย
ชั้นศาลชั้นศาลว่าไงครับ
ชั้นศาลนะคะจากอาจด้านหลังนะคะ เป็นคณะลูกขุนทั้งห้านะคะ ได้ตัดสินแล้วนะคะคุณไม่ได้มาตามทางที่กำหนดไว้นะคะ ดังนั้นทีมงานขออนุญาตปรับแพ้และผู้ชนะได้แก่คุณสกายและคุณนานิค่ะ
รอดแล้วอ่ะ
แล้วเราก็เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็อยากถามทุกคนว่ารู้สึกยังไงบ้าง เริ่มจากเควินก่อนเลยนะ
ถามสองคนนี้ดีกว่า คุณสกายและคุณนานี้เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกดีครับ สนุกดีก็ไม่ไม่ค่อยได้มาถ่ายรายการอะไรอย่างงี้บ่อยๆ ได้มากับเพื่อนๆ แล้วก็มาต่างจังหวัดด้วยไงก็รู้สึกว่าเออเป็นอะไรใหม่
เออ
ๆ ดีใช่
นั่งรถมานานนะ
อืม
สามสี่ชั่วโมงอ่ะกว่าจะมาถึงเขาใหญ่
แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
โอ้โหอื้อหือนั่งสบายมากเกือบหลับเลยก็สนุกมากครับ แต่ก็ไม่เห็นเป็นฉายา always win เลยเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะ
โอ้โหเราก็เกือบจะชนะอยู่แล้วไงโอ้โห
ต้องมีแก้ตัวอะไรสักหน่อยวะ
ไม่เดี๋ยวรายการไม่สนุก รายการมันจะไม่สนุกไงครับผมก็เลยแบบวางแผนมาแล้วว่าเออให้มันเป็นแบบนี้ มันจะได้ดูแบบว่าน่าตื่นเต้น
ไก่กับพือปีกเลย
ถ้ามีถ้ามีเทปหน้าจะมาอีกไหม
มา
เออไม่ต้องมา
เราเล่นครับมาครับมาโอ้โหสนุกสนุกอยากมา
ถ้าจะมาถ่าย อี พี หน้าเนี่ย
อืม
บอกเลยว่าหนักกว่านี้แน่นอน พี่ๆจะไหวกันหรือเปล่า
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วกัน เพราะเรายังเรายังอยากเราอยากแพ้เรายังไม่เคยแพ้เลยอะ
โอ้โห
มันอาจจะต้องสลับคำถามนะว่า host ไหวไหม
เฮ้ยล้างแค้นละครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับกับ Mu X The Next Peak นะครับ
เครื่องยนต์ใหม่ดีไซน์สปอร์ตแบบนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณ
สกายนานี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์ ขอบคุณ I love สปอนเซอร์
High school frenemy นะครับมิตรภาพครับศัตรูก็ยังรับชมย้อนหลังได้นะครับ
นะ
ทางวิวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะมี fan con ครับ ก็
ว้าว
สกายนานิ Phenomenal นะครับ ก็ สิบห้า กุมภานี้ถ้าใคร
ใช่ค่ะโซเอาไปหมดแล้ว
ก็มาดูพวกเรานะครับ ปีนี้ก็จะมี
ฉันไม่ทัน
ครับ ก็เป็นอันนี้กับสกายอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันครับ ก็มีมูเตเลิฟครับก็อันนี้ก็จะเล่นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เล่นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องที่เล่นด้วยกันอีกเรื่องก็คือชื่ออูครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณสองคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับตอนต่อไปนะครับพวกเราสองคนนี้จะไปทำกิจกรรมอะไรนะครับ รอติดตามกันนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
อุ้ย โอ้ยสงสาร
ชีวิตเลย
เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วกัน
ชนะอยู่แล้ว ชีวิต
พ่อแม่ต้องภูมิใจ
สกายนานี้ฝากไว้ก่อนไม่รู้ว่าจะได้เจออีกหรือเปล่านะแต่เกมหน้าไม่ยอมแน่
เออ เออ
Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
คราวนี้ก็จบไปแล้วนะจ๊ะสำหรับอิมินาจงช่วยสกายนานิออกจากเขาวงกตนะจ๊ะ Peak Trip with Win Mick EP ห้า จบแล้วคุณพี่ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักด้วยนะคะ ว้าย แหม แต่ถ้าจะให้ดีก็เนี่ยสกายนานิมาบ่อยๆนะคะคุณพี่นะจะดูทุกคลิปเลย support เต็มที่ โอเค react เสร็จแล้วไปทำงานก่อนนะจ๊ะ สายแล้วจ้ะ สายมาก โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า